สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาแต่งหน้า Everyday Look ของผู้ชายนะครับ คือให้ดูสภาพผิวตอนนี้ของหน่อยก่อนนะครับ คือ รอยสิวรอยด่างรอยดำต่างๆ ก็จะมีเยอะมากมาย แล้วก็รอยคล้ำใต้ตานะครับ เยอะมาก เราไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นหน่อยก็จะลงครีมกันแดดนะครับ หน่อยใช้เป็นดีๆของแตงโมนะครับ ดีๆครีมแตงโมตัวนี้ ดีมาก ไม่ว่าจะมีแดดหรือไม่มีแดดนะครับ ก็คือต้องทาครีมกันแดดไว้ เพื่อที่จะป้องกัน ยู วี แสงต่างๆจาก มลพิษต่างๆนะครับที่จะเป็นฝุ่นหรืออะไรต่ออะไรนะครับ สามารถกันได้หมดเลย หรือไม่ก็แสงไฟจากที่เราแต่งหน้าตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถป้องกันได้นะครับ ลงไปทั่วหน้าเลย หน่อยลงดีๆแตงโมครีมตอนนี้ไปแล้วนะครับ ก็คือทำให้หน้าเราอะ สว่างขึ้นมาหนึ่งเฉดนะครับ ต่อมาหน่อยจะมาใช้คอนซีลเลอร์ลงบริเวณดวงตาสองข้างนะครับ แล้วก็ กลบรอยสิวต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะกลบไม่ได้มากนักนะครับ แค่แค่ให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น และไม่ให้เห็นรอยชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับ หน่อยใช้คอนซีลเลอร์เป็นซองนะครับ ของอันนี้ เห็นกันไหมเอ่ย หน่อยซื้อที่ ซี เจ นะครับ มัน ลดราคาอยู่ก็เลยซื้อมานะครับ ก็คือแค่แต้มๆไปนะครับ แล้วมีรอยสิว ต่างๆ ก็คือแต้มทิ้งไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วค่อยๆมา blend ทีหลัง อ่า การ blend ก็จะใช้ ใช้มือหรือว่า ใช้ฟองน้ำก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวหน่อยจะใช้ฟองน้ำนะครับ จิ้มจิ้มทิ้งไปเลย เพราะว่ารอยดำจากสิวหน่อยเยอะมาก หน่อยเป็นคนที่ชอบแกะสิว ลงไปพอประมาณก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามันไม่พอค่อยเราเราค่อยมา ลงเน้นเพิ่มเอานะครับ แล้วก็มาเบนกันนะครับทุกคน การใช้ฟองน้ำนะครับ มันจะทำให้เราอะเบนได้ดูเรียบเนียนมากกว่าการใช้มือนะครับ มันคือจะเนียนไปกับหน้าเรา แล้วมันก็จะ ดูเป็นบางเบาไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะลงข้างนี้ให้ดูก่อนนะ ที่แต้มแต้มทิ้งไว้ การลงของคอนซีลเลอร์นะครับ ก็คือใช้การกดลงไปนะครับ กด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  คือมันอยากให้เรา เออเราอยากให้มัน ดูแบบ แน่นๆไปเลย แล้วแบบให้แบบไม่มีริ้วรอยเลย เราต้องลงอีกรอบนึงหรือสองรอบนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันหายไปเลยนะครับ คอนซีลเลอร์ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วเป็นอย่างเป็นพูดพูดไม่ค่อยถูกเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย ครับ แล้วก็ใช้การกดๆลงไปนะครับ คอนซีลเลอร์นะครับ กดๆลงไปนะครับ ก็ลงไปทีละนิดนะครับ ถ้ามันไม่พอหรือว่ามันต้องการให้มันแน่นกว่านี้ เราก็ต้องลงคอนซีลเลอร์เพิ่มไปนะครับ แต่ว่าสำหรับหน่อยหน่อยใช้แค่รอบเดียวนะครับ ก็คือว่าไม่ต้องการให้มันปกปิดมากมายอะไรขนาดนั้น แค่แค่ แค่ต้องการให้มันแบบริ้วรอยดูจางลงแค่นั้นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงคอนซีลเลอร์บริเวณบริเวณสันจมูกด้วยนะครับ เนี่ยพอลงคอนซีลเลอร์แล้วมันก็จะสว่างขึ้นมานะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหน่อยลงรองพื้นอีกรอบหนึ่งนะครับ หน่อยได้ลงคอนซีลเลอร์บริเวณจมูกไปแล้วนะครับ เป็นการ light บริเวณสันดั้งให้มันสว่างครับ ต่อมาหน่อยจะมาใช้ Fit Me รองพื้น Fit Me เบอร์หนึ่งสองแปดตัวนี้นะครับ ในการลงให้ทั่วใบหน้านะครับ อ่าหน่อยติด การใช้ตัว Fit Me ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งมันจะแบบ มันทำให้ผิวหน้าเราเรียบเนียน แล้วมันเป็นตัวรองพื้นที่ บางเบามากๆเลยนะครับ สปอนเซอร์เข้าได้นะ รองพื้นเข้าได้นะ เราชอบแต่งหน้ามากๆนะ นี่นะครับ เราก็จะใช้ฟองน้ำเหมือนเดิมนะครับ ในการ tap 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 ค่อยๆ tap ไปนะครับ แล้วก็ค่อยๆลงทีละ layer ถ้าเราต้องการให้มันปกปิดมากกว่านี้เราก็ค่อยลงซ้ำนะครับ ซึ่งรองพื้น Fit Me มันให้สัมผัสที่บางเบานะครับสำหรับคนที่แบบ ผิวดีอยู่แล้ว แต่ว่าหน่อยไม่ใช่ว่าหน่อยผิวดีนะ แต่ว่าหน่อยลงคอนซีลเลอร์ไปแล้วไง มันก็เลยช่วยการปกปิดในระดับหนึ่ง ก็ใช้ฟองน้ำนะครับ ในการกดๆให้ทั่วใบหน้าสำหรับการใช้ฟองน้ำนะครับ หน่อยใช้ฟองน้ำเพราะว่ามันจะ เกลี่ยได้เรียบเนียนกว่าการใช้มือนั่นเอง แล้วมันก็จะไวกว่า ฟองน้ำในการที่จะเกลี่ยก็คือสามารถเอาไปชุบน้ำก็ได้หรือว่า เอามาเกลี่ยเลยก็ได้ ถ้าชุบน้ำมันก็จะดีกว่า แต่ว่าหน่อยไม่ได้ชุบนะ เอาบอกผิดนะถ้าชุบน้ำฟองน้ำจะฟูแล้วก็จะเกลี่ยรองพื้นได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นี่สำหรับการลงรองพื้นไปทั่วใบหน้านะครับ การลงแป้งของหน่อยนะครับ หน่อยจะ กดกดลงไปนะ หน่อยไม่ได้แบบ ปาดปาดปาดนะครับ เพราะถ้าการเป็นปาดปาดอะ มันจะทำให้แป้งอะไม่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 ได้อยู่แบบ ไม่ได้แน่นนะครับทุกคนไม่ได้ลงเฉพาะจุด ลงคอด้วยนะครับ โอเค ลงเสร็จแล้ว อันนี้หน่อยนะ อันนี้น่าจะดูแบนๆไปนะครับ หน่อยจะใช้ palette ที่เอาไว้ไฮไลท์ดั้งนะครับ แล้วก็จะมาขัดเบ้าตานิดนึง หน่อยใช้ palette ตัวนี้นะครับ ซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ จะบอกว่า น้องน่ารักมากเลยนะครับ น้องจะมีตัวนี้ สีส้ม สีครีม สีน้ำตาล แล้วก็สีชมพูนะครับ แล้วน้องก็จะมีที่ปัดแก้มด้วย ซึ่งมันว้าวมาก สำหรับวันนี้หน่อยจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะครับ ในการที่จะไฮไลท์แล้วก็ขัดเบ้าตานะครับ นี่ ค่อยๆปัดไปทีละ layer นะ เห็นไหมทุกคนเห็นความต่างปะ ข้างนี้ดั้งจะดูแบบมีมิติขึ้นมานะครับ แล้วก็มาอีกข้าง นี่นะครับ จมูกเราก็จะดูแบบเป็นสันขึ้นมานะครับ อันไหนไม่พอใจเราก็ปัดปัดเกลี่ยๆไปนะครับ มันจะให้ให้มันดูกลืนแล้วก็ไม่ดูเป็นสัน ไม่ดูเด้งมากมากเกินไปนะครับ ต่อมาจะมาคัดเบ้าตานะครับ ในการจิ้มแล้วอะจิ้มจิ้มแล้วอะต้องมาเคาะแบบนี้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่ให้ อ่าตัว สีพาเลตอะติดกับแปรงมากเกินไปนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วสำหรับลุควันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ลงท้ายด้วย ลิปมันนะครับ ซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เช่นเดียวกันนะครับ ของ ของอะไรไม่รู้ ของมิสทีน นี่คือ Everyday Look ที่แต่งทุกวันนะครับ ในการไปทำงานหรือว่าอะไรต่ออะไรหรือว่าไปเรียนนะครับ ก็คือจะแต่งแบบนี้เบาๆ ไปเรียนนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ก็คือทำช่อง YouTube มาไม่นานมากนัก แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าไม่มีคอนเทนต์ในการทำมากมายนะครับ คลิปต่อไปอยากให้ทำอะไรนะครับ เม้นต์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย